สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตร ต่อเนื่องก็คือเดิน10หน่วยบน73รอบนะคะ หลุด4สูตรที่1ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะสำหรับสูตรนี้รอบที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ เรามา ไตเติ้ลกันนิดนึงนะคะ ไตเติ้ลกันหน่อย <laughs> เลขที่ออกก็คือ7 5 7นะคะ เราจะมองไปที่10กับหน่วยนะคะ เป็นเลขอะไรเรามาดูกัน10กับหน่วยนะคะ ก็คือเลข7ในหลักหน่วยค่ะ7มาในหลักหน่วยนะคะ สูตรที่1ยังเดินยังเอาอยู่ยังไปต่อนะคะ สูตรที่1ของเรายังเดินอยู่นะ หลุดตั้งแต่งวด446แล้วก็ยังก็ถือว่าเดินต่ออยู่นะคะทุกท่านนะ พอหลุดแล้วสูตรนี้ชอบเดิน2ตัวนะคะ บอกเลย ส่วนสูตรที่1เนี่ย เรามาดูในส่วนสูตรที่2กันนิดนึงเป็นยังไงคะ ก่อนหน้านี้หลุดที่เลข9กับเลข0ไม่มีนะคะ ต่อมา9มานะคะ รอบต่อมารอบนี้อะไรคะ สูตรที่2เลขที่ออกก็คือ7 5 7 10กับหน่วยคือ5กับ7สูตรที่2นี้ ไม่มี5ไม่มี7เลย ไม่น่าเชื่อนะคะ สูตร2หลุด ถูกงวดหนึ่งแล้วก็มาหลุดอีกนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า ปวดหัวขึ้นจี๊ดเลย เป็นไงคะ เรามาดูกันย้อนหลังนิดหนึ่งสิ เกิดอะไรขึ้นสูตรที่2เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูกันตรงที่ว่าสูตร2เป็นยังไง นี่ค่ะ8 1 2 1กับ2รู้สึกว่าสูตรที่2นี่เริ่มเกเรแล้วนะ เห็นไหมคะ เริ่มเกเรแล้ว สูตรหนึ่งน่าสนใจกว่า หลุดแล้วก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ ถ้าหลุดอย่างหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ สูตร อย่างหลุดแล้ว นี่ก็มาอยู่นะ อ่ะนี่มาหลุดมาเข้ามาเข้า อ่ะเห็นไหมคะ นี่ก็เข้า ไม่ปิดไม่ได้เลยนะฮะแห้งไวมาก นี่ พอหลุดนี่เข้าแล้วก็มาหลุด แล้วก็มาเดิน เอาง่ายๆถ้าคือไม่หลุดซ้ำนะคะไม่หลุดซ้ำ530ออก453 453เข้าที่เลข5หลักสิบนะคะ ไม่หลุดซ้ำค่ะ สูตร2หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเดินหนึ่งงวด อ่ะเราทราบแล้วนะคะทิศทางการเดินของเขา ฝากคำเตือนกัน แล้วมาคำนวณให้ดู คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี่เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมา ขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะทุกท่านนะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆมาเรามาดูกันเลยสำหรับรอบนี้สูตรที่1ไปค่ะ สูตรนี้ใช้แสนเทียบนะคะแสนเทียบก็คือเลข5 5ไปบวกรหัส1317 5บวก1เป็น6 6บวก3เป็นเท่าไหร่คะ เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก7ได้7 5 6 9 0 7ทีนี้เรามาดูใน1ธันวาคมนะคะ251097นะคะเลขที่ออกก็คือ097 10กับหน่วยคือ9กับ7นะคะ มาไหมคะรอบนี้ มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ3ตัวด้วย30ก็มา มาดูในรอบต่อมา1ธันวาไปใช้16ธันวานะคะทุกท่าน2เทียบค่ะ2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก7เป็น14นะคะ ได้2 3 6 7 4ไปดูในรอบต่อมาค่ะ1ธันวาไปใช้16ธันวา3 5 6 7 5 7 10กับหน่วยก็คือ5กับ7เลข7มาในหลักหน่วยบนนะคะ รอบนี้ สูตรที่1นี้เดินกำลังดีนะคะ เรามาดูในรอบดีเดย์กันในชุดที่1นะคะ คือเลข3 3บวก1ได้4 4บวก3เป็น7 7บวก1ได้8 8บวก7เป็น15 3 4 7 8 5นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะ เดี๋ยวดิฉันจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะทุกท่านนะ เขียนไว้ตรงนี้ว่า เลขตัดเป็นยังไง เด่น เฉพาะ10หน่วยบนนะคะ จุดนี้73รอบ หลุดไป4นะคะ สูตรที่1 3 4 7 8 5ทีนี้เราไปดูในสูตรที่2กัน ส่วนสูตรที่2นะคะทุกท่านนะ ใช้แสนเทียบเหมือนกันนะคะ แสนคือเลข5 5บวก1ได้6 6บวก5เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 5 6 1 2 9มาดูใน1ธันวาคมนะคะ 2 5 1 0 9 7 10กับหน่วยก็คือ9กับ7 9มานะคะ ไปดู1ธันวาไปใช้16ธันวาค่ะ เลข2 2บวก1ได้3นะคะ3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก7เป็น16 2 3 8 9 6นะคะทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่16ธันวา66 3 5 6 7 5 7 10กับหน่วยคือ5กับ7นะคะ รอบนี้ไม่มีทั้ง5ไม่มีทั้ง7เลย หลุดนะคะ แต่สูตรนี้แต่รอบนี้ถูกอยู่ มาดูในรอบดีเดย์ รอบดีเดย์ของเราเป็นยังไงคะ3เทียบค่ะ3เทียบ3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก7ได้7 3 4 9 0 7นี่คือ เด่น เฉพาะนะคะ10กับหน่วยบนเท่านั้นนะคะ เด่นเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะคะนี่คือ สูตรที่2นี่สูตร2นะคะทุกท่านนะสูตรนี้72รอบ แต่ไม่ได้เดินทุกงวดนะก็มีหลุดบ้างสลับกันไป3 4 9 0 7นี่คือสูตรนี้ ทีนี้เรามาจับคู่ชุดนี้ดูซิ สูตรที่2นะคะ3 4 9 0 7ตัดค่ะ3 4 3 4 7ตัวเลขก็คือ3 4 7นะคะที่จะมาในรอบนี้ตัวตัด แล้วตัวที่เหลือจากดัดก็จะเป็น8กับ5อันนี้9กับ0นี่ค่ะตัวที่เหลือ8 5 9 0 3 4 7 8 5 9 0ตัวที่เหลือจากตัด เรามาวางแบบนี้ให้นะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวดิฉันจะจับลองดู มันจะเกิดอะไรขึ้น3 4 3 7 3 8 3 5 3 9 3 0 4 7 8 5 9 0ทีนี้ก็จะเป็น4 7 4 8 4 5 4 9 4 0 7 8 7 5 7 9 7 0 85 89 80 59 50 แล้วก็ 90 ตัวเลขจะมีประมาณนี้นะคะ 85 89 80 59 50 แล้วก็ 90 10 หน่วย 3 4 7 มีให้เห็นแน่นอนรอบนี้นะคะ ในเลข 3 ตัวนี้ 3 4 7 นี้ นะคะ เรามาดูกันในส่วน 10 หน่วยนะ 0 1 3 5 8 0 2 3 5 แต่เลขดับขาดคือ 0 จะเป็นยังไงรอบนี้จะเอาอยู่ไหมนะคะ เรามาดูนะ 0 1 3 5 8 ชนตัวไหนคะ ชนที่ 3 ชนที่เลข 5 ชนที่เลข 8 3 5 8 5 3 8 5 0 ก็ชนนะ 3 8 5 0 ส่วนหลักหน่วยนะคะ 0 2 3 5 0 2 ไม่มี 3 มี 5 มี กลายเป็นว่าแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาชนดูสิ ตัวชนที่เป็นอย่างนี้เป็นยังไงอะ 0 0 0 2 0 3 0 5 ถ้า0เอาไม่อยู่แต่คิดว่าไม่น่าจะมา 0ไม่น่ามา ก็ไม่แน่นะ 0ยังเหลือทุกตัวเลยเนี่ย ถ้า0มาก็จะมีแค่นี้ มีแค่นี้ กลัวจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้0เนี่ย 1 0ไม่มี 1 2 1ไม่มี 1ไม่มีเลย ชุดนี้ ชน 30 32มีไหมไม่มี 2 33ก็มีสิทธิ์มาได้นะเลขเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมา 33มีสิทธิ์มาได้ มีตัวไหนมั่ง 33และ1ตัว 35 50 53 55 55มาสิทธิ์มีสิทธิ์มาเบิ้ล ประมาณนี้นะคะ 35มีไหมคะ35มี ชน 50 52 53 55 5มีไหม5มี 3 5 4 5 7 5 8 5 5 9 9 5มี52ตอนนี้ไม่มี52 53มีไหม53มี55แล้วก็85ประมาณนี้นะคะถ้า5มาก็จะอยู่ชุดนี้ แล้วถ้าเป็นแต้มอ่ะ แต้ม7แต้ม7ก็จะเป็นชุดนี้ แต้ม2 3 5 6แต้ม7 2 3 5 6 8ก็มีนะแต่มาชุดตัวเดียว3 5ไม่มีแต้ม8 3 9แต้ม2มี30แต้ม3มี47แต้ม1 48แต้ม2นี่คือชนแต้มนะ45แต้ม9แต้ม9มีนะ แต่มีไม่เยอะแต่มีแค่ น่าจะเป็น2สูตร49แต้ม3ยังไม่มีติด5เลย40แต้ม4 78แต้ม5 75แต้ม2 75 57 79แต้ม6 70แต้ม7 85แต้ม3 89แต้ม7โอ้59แต้ม4 50แต้ม5 90แต้ม9ตัวเลขได้อยู่ประมาณนี้นะทุกท่านนะ ถ้า นะคะถ้าสมมติว่า สูตรของเรานะ3 5 4 5 7 5 8 5เนี่ย น่าสนใจก็คือ85 75 45แต้ม9แต้ม8แต้ม9นี้ มีนะแต่ไม่เด่นแต่ไม่เด่นนะคะ ตัวที่ดิฉันขีด ตรงนี้ก็คือตัวที่ ชนเด่น ชนแต้ม2ตัวบน แต่ตัวที่ขีดวงกลมนี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะคะคือยิ่งเน้นเข้าไปอีก ตัวเด่นก็จะมี3 4 4 3 4 3 3 4อันนี้5อันนี้2อันนี้6 7 0แต้ม7อีกหนึ่งตัวนะคะ แต่อย่างว่าพอไปติด0แล้วก็ดิฉันก็ ไม่ขยันแล้ว ไม่มั่นใจแล้ว59แต้ม4ตัวที่ติด5ที่เน้นก็คือมี75แล้วก็85มีแค่2ตัวนะคะที่ติด5เนี่ย จะมา10หรือมาหน่วย นะคะทุกท่านก็ต้อง พิจารณาดู แต่ในสูตรดับนี้มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะเลข5เนี่ย แคปไว้เลยค่ะ สูตรนี้รอบนี้ เน้นไปที่3 4 7ตัวไหนจะมา ถ้า7มา75สวยไหม แต้ม2 85แต้ม3 89แต้ม7เนี่ยเห็นไหม มี75กับ85ที่ติด5ที่ชนแต้มเด่น ประมาณนี้นะทุกท่านนะ เฮ้ย75ก็เข้าชนตัวนี้ตัวเน้น7ชนเน้นตัวนี้ ตัวนี้8ไปอยู่เลขล่างตัวรองนะคะไม่ใช่เลขล่างตัวรองนะคะ ที่ติด3ติด4ติด7 3 4 7มีตัวเนี้ยที่ติด7ที่น่าสนใจ เพราะชนกับ5อ่ะเราก็ต้องรอดูสูตร2อีกทีนึง ชุด2ไม่ใช่สูตร2ชุด2นะคะรอดูชุด2อีกทีจะเป็นยังไง ชุด2หมายถึงว่าชุดนี้จะเป็น1กับ2ชุด2ก็จะเป็น3กับ4พร้อมชุดตัด4ยอดกุมาร มีเน้นมีเฮแน่นอนนะคะรอบนี้นะ นี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมีให้เห็นแน่ๆรอบนี้ ใน2 3ตัวนี้ แล้วสูตรที่2ก็คือ3 4 9 0 7ถ้าสูตร2ไม่หลุดซ้ำเอา5ไปชน5 3 8 5ก็ได้ สูตร2 3 4 9 0 7 8ไม่มีเลย ถ้า5ชนนะถ้า5มา5 3 5 4 5 9 5 0 5 7หรือเอาตัวนี้ไปหลัก10ก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีตัวเดียวที่น่าสนใจก็คือเลข7นี่แหละ รอดู ชุด3กับ4ดีกว่าทุกท่านเดี๋ยวเราจะเห็นชัดเจนขึ้น <coughs> อย่างรอบที่แล้ว ดิฉันเอาสูตร นี่นะ อย่างรอบที่ผ่านมาเห็นไหมคะ ได้5 6 7ตัดแล้ว2ส่วนนี้ เพราะเขาหลุดพอดีเนี่ย5 6 7เข้า2ตัวเลย5กับ7มาเลยเนี่ย เห็นไหมคะ มีสูตรที่2เนี่ยสูตรนี้สูตรเดียวที่หลุด เดี๋ยวเราจะมาตัดกันดูเนี่ยเห็นไหมคะ7มา5มา10หน่วย แล้วตัวเลขของเราก็เข้าตรงนี้ อันนี้เราไม่ได้ปักหลักนะทุกท่านนะ เราก็เขียนไปตามตัวเลขเลย อ่ะยังไงก็รอดูชุดนี้ทีนี้4 3 3 4รอชุดตัดนะคะ อ่ะแคปไว้นะคะสูตร1กับสูตร2ในชุด4ยอดกุมาร ได้3 4 7งวดนี้ไม่น่าพลาด ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ